มุมออกมาด้วยกล้องแดงๆนะดูกล้องแดงๆไว้นะครับมา
ออกทีวี
พร้อม
โอเคค่ะ
เออ
พูดถึงงานวันนี้ค่ะพี่เอ็นพี่บิ๊กหม่อมแม่แก้วปะทะดำดง
กับการ
เป็นไงบ้างเอ่ย
เตรียมอะไรยังไงกันมาบ้างคะ
ก็คือพี่บิ๊กกับน้ำเพชรก็จะมีหน้าที่แบบทีม production ด้วยค่ะก็พี่บิ๊กก็จะดูแล
ค่ะ
เวทีแสงสีเสียง
ใช่ค่ะ
เอฟเฟกต์ต่างๆ
ใช่ค่ะส่วนหนูก็ช่วยกำกับด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้ก็คือเล่นด้วยนะ
โอ้
เห็นแบบนี้ก็เล่นด้วยนะคะแต่ว่าก็คือเดี๋ยวเราก็จะไปช่วยทีมเอฟเฟกต์ฉากอะไรแบบนี้ด้วยค่ะต้องไปช่วยกำกับตรงนั้นด้วย
ในเรื่อง production เอาสองเรื่องมารวมกันมันมีความยากยังไงบ้างอะคะ
ความยากไหมเหรอครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากมากแต่ว่าเราต้องให้มัน smooth เข้ากันให้ได้ให้มันเป็นเชื่อมเป็นเรื่องเดียวกันให้ได้นะครับแต่ว่าวันนี้ตั้งใจทำเต็มที่
ค่ะแล้ว ก็อย่างเวทีก็เราก็จะต้องดูแบบทั้งไฟแสงสีอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็จะเป็นคนดูแลจัดการทุกอย่างเลยเช็คเสียง check sound อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ช่วยอยู่เบื้องหลังบ้างอะไรบ้าง
ใช่
อันนี้มีความกดดันมากน้อยแค่ไหนแบบมันเป็นครั้งแรกอะพี่เอ็น
ไม่กดดันนะคะก็คือสบายๆแต่ว่าก็คือเราก็อยากทำโชว์แล้วก็การแสดงในวันเนี้ยออกมาให้ perfect ที่สุดค่ะทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุด
ค่ะในส่วนของเรื่องนี้ค่ะที่เอามา mix กันแล้วก็แบบเอามาเล่นเป็นครั้งแรกอันนี้เรามีการเตรียมตัวหลังบ้านแบบยากไหมคะ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนว่าเราเอาสองเรื่องเนี่ยมาประติดประต่อกันค่ะแล้วก็จะมีบางฉากที่แบบว่าเป็นตอนเดิมแล้วก็มีบางฉากที่เราสอดแทรกเป็นตอนใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าต้องทำให้หม่อมแม่แก้วกับดำดงมาเจอกัน
ให้มัน smooth กันและให้ออกมาดีที่สุด
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่เห็นบอกว่าในเรื่องบทเนี้ยบางอย่างก็คือปล่อยมุกสดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็มีเราก็มีการซ้อมด้วยเพิ่งซ้อมเมื่อวานนี้มีเวลาซ้อมวันเดียวค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็พอไปถึงหน้าเวทีเนี่ยเดี๋ยว feel มันก็จะมาอีก feel นึงแต่ว่าเราก็ต้องมีการซ้อมบทซ้อมกลอนอะไรแบบนี้เหมือนกับว่าเป็นการ วางพื้นฐานของเรื่องไว้ก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปสอดแทรกหน้าเวทีอีกทีหนึ่งค่ะ
ความยากง่ายของงานในครั้งนี้สำหรับพี่เอ็น
จริงๆแล้วตอนแรกคืออย่างบทดำดงอย่างเงี้ยค่ะก็คืออย่างดำดงตัวเก่าเนี่ยเราก็ให้น้องเนี่ยเป็นตำนาน
อืม
คือตำนานของเราไปแล้วนะคะเป็นทีนี้เราก็คัดเลือกดำดงตัวใหม่ซึ่งเราก็จะเปลี่ยน character ก็คือจะใช้ผู้ชายแสดง ก็คือพี่ลูกเต๋าของเรานะคะพี่เต๋าอโนเราก็เชื่อว่าพี่เขาจะ create character ของดำดง ในบทของเขาเวอร์ชั่นใหม่
เวอร์ชันใหม่เวอร์ชันใหม่
ของเขาขึ้นมาอีกทีหนึ่งค่ะเพื่อสร้างความสุขให้กับแฟนคลับรับรองว่าสนุกแน่นอน
ก็ อ ยู่ที่แฟนคลับจะรักแล้วก็เมตตามากน้อยแค่ไหนก็แต่ว่าทุกคนทุกตำแหน่งทุกอย่างทำเต็มร้อยเพื่อท่านผู้ชมทุกท่านและก็แฟนคลับครับ
ใช่ ใช่
เรื่อง costume เรื่องเสื้อผ้าของดำดงเห็นบอกว่าน้ำเพชรเป็นคนดีไซน์ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือแบบเราก็พยายามหาแบบหาอะไรแบบนี้ค่ะเออมีไอเดียนู่นนี่นั่นแล้วก็เออแบบนี้ดีไหมก็ปรึกษาน้องแบงค์ด้วยเออแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็พยายามแบบอยากให้เปลี่ยนลุคเปลี่ยนแนวไปเลยค่ะ
อืมทำการบ้านหนักไหมคะเรื่องของสไตลิสต์ชุด
จริงๆ
ก็ใช้เวลาอยู่นะ
<laughs> ก็นิดนึงค่ะ แต่ว่าก็แบบ พอคิดได้ปุ๊บก็คือโทรหาช่างเลยบอกว่าหนูต้องการวันนี้นะ <laughs> ก็คือ
ค่ะ
อยากให้เปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลง
ไม่ ยากมากแต่เราแค่แบบว่าอยากให้แบบเป็น character ใหม่ไปเลยใช่ค่ะ
ค่ะ อ่ะขออนุญาตถามนิดนึงน้ำเพชรอีกไม่กี่วันคลอดแล้วนี่ทำงานจนถึงคลอดเลยไหมคะ
ค่ะ
ตั้งชื่อแล้วหรือยังคะ
<chuckles>
มีชื่อไว้ในใจแล้วค่ะก็คือไหนๆจะคลอดแล้วก็ทำให้เต็มที่ไปเลยลูก
ค่ะ
อาจจะคลอดวันนี้ก็ได้
ค่ะ อ่า
<laughs> ไม่แต่ว่าคุยกับลูกสาวแล้วว่าวันนี้ เจ็บปวดไม่ได้นะลูกเพราะว่าไม่มีใครพาไปโรงพยาบาล
ต่อรองแล้วต่อรองแล้วต่อ
ค่ะ
<laughs> ต่อรองแล้วว่าวันนี้แม่ต้องทำงานก่อนนะลูก
รองกับลูกแล้ว ยังเป็นธีมรถเหมือนเดิมไหมคะ
ก็ยังอยู่ในธีมเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวไว้บอก
อ๋อจริงจริงๆกำหนดคลอดเมื่อไหร่คะ
จริงๆคุณหมอบอกประมาณต้นเดือนกรกฎา
ต้นเดือน
อ๋อ
ค่ะ ใช่แต่ว่าคือภายในเดือนนี้ถ้าเกิดแบบมีการเจ็บเตือนก่อนก็คือตามนั้นเลย
ก็มี 2 อาทิตย์
ใช่ค่ะ
อืมจะไม่พักเลยใช่ไหมคะ
ก็
ด้วยความที่ห่วงครับคือจริงๆแล้วพักได้
อ๋อ
ใช่
แต่ว่า อยู่ด้วยกันครบดีกว่า
ใช่เราอยาก
ค่ะ
อาจจะช่วยได้นิดหน่อยแต่ว่าอยู่แล้วมันจะได้ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไข
ใช่ค่ะอยาก
ก็
อ๋อ
มันดีกว่ามันขาด
สบายใจด้วยหรือเปล่าเวลาแม่มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่
ค่ะ
สบายใจด้วยหรือเปล่าเวลาภรรยา
ใช่ครับคือมีเหมือนมีคู่คิดมีคู่
ค่ะ
ใช่ค่ะเราก็ปรึกษากันแล้วก็
แก้ไขปัญหามาเนี้ยเพราะเวลาหน้างานเนี่ยเราช่วยกันแก้ไขได้
ใช่ก็จะแบ่งกันอย่างเงี้ยค่ะอย่างวันนี้เดี๋ยวน้ำเพชรแสดงเสร็จสมมติหนูออกวันนี้หนูออกไม่เยอะมากเพราะ
ไปนั่ง
ค่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวหนูต้องไปนั่งกำกับฉากแล้วไปคอยบอกเอฟเฟกต์อะไรแบบนี้
ไปปรับเอฟเฟกต์
อื
ค่ะใช่
ม
ก็ช่วยกัน
วันนี้สไปเดอร์แมนไม่ได้มาเนาะ
โอ้ยสไปเดอร์แมนมาไหมนะ
เออ น้องเบน
เร็ว
เอ็มปล่อย
เป็นยังไง
นี่
ใจหน่อยดิลูก
บ้าง น้องเบนเป็นยังไงบ้าง
เร็ว
อ่ะ
จะได้เห็นน้องแล้วเนี่ยค่ะความรู้สึกเราเป็นยังไงดีใจไหมครับ
ดีใจไหมดีใจไหมก็
เออ
อ
เออน้องสาว
ไม่ส่วนตัวหนูคุยกับน้องทุกวันไหมอะไรอย่าง
่า
คุยไหมคุยกับน้องบ้างไหมก็
เงี้ยลูกทำคนเดียว บอกน้องอะไรบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุยป่ะ
เขาจะบอกว่าเออบอกแม่ครับหนูอยากได้น้องสาวนะถ้าน้องชายหนูไม่ไหวแล้วนะ
เออ
น้องเบนตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นพระเอกเต็มตัวแล้ว ถูกไหมคะเป็นยังไงบ้างยังคงตื่นเต้นอะไรอยู่ไหมครับ
เอาไว้ช่วยนะ
ตื่นเต้นไหมครับเวลาออกไปเล่น
อ่า
บางครั้ง
ค่ะ เราต้องฝึกอะไรเพิ่มเติมอีกไหมให้เก่งเหมือนน้าแบงค์เงี้ยค่ะ
ต้องฝึกไหมหนูต้องฝึกใช่ไหม ต้องฝึก ฝึกอะไรฝึกรำฝึกร้อง
อ่า
ช่วงนี้แบบว่าเหมือนเขาต้องเรียนหนังสือด้วยค่ะถ้าเปิดเทอมก็จะมาแค่แบบศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เรียนทุกวันแต่นี้อาทิตย์หนึ่งเรียน3 วัน
คนนี้แบบว่า คนนี้ขยันเรียนมาก
คนชมน้องเบน
ค่ะ
อ๋อ
เยอะมาก เพราะว่าเล่นลิเกเก่งมากตามแนวพ่อแม่ภูมิใจในตัวลูก
ค่ะก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่เขาแบบชอบแล้วก็รักในศิลปะการแสดงของอาชีพลิเกเพราะว่าครอบครัวเราก็คือเป็นครอบครัวลิเกทั้งหมดแต่ก็อยากให้เขาเรียนไปด้วยค่ะแล้วก็ทำงานไปด้วยฝึกความรับผิดชอบในตัวเองว่าก็ถือว่าเขาก็โอเคโอเคอยู่ค่ะก็คือทำงานได้ด้วยเรียนได้ด้วย
อืม ค่ะ เห็นพ่อบิ๊กคือสอนรำตลอดเลย
ก็มีบางช่วยกันครับบางทีก็ตรงไหนที่มัน ยังไม่ดีก็ช่วยปรับแล้วก็น้าแบงก์ก็ช่วยคุณยายคุณย่าแล้วก็แม่ก็
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยกันไปเพราะตอนนี้ตาไม่อยู่แล้วเสียดายที่ถ้าตาอยู่ก็จะเก่งมากกว่านี้
ใช่
อ่
ใช่
พี่แอนค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามเกี่ยวกับเรื่องราวในคณะนิดนึงนะ
า
ได้
คะเห็นเหมือนแบบว่าประมาณว่าเห็นไหมแบบว่าเหมื แล้วฝันคุณพ่อมาเข้าฝันอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนในคณะแบบว่าคุยกันมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออยังไงนะ
อ๋อค่ะ มันเหมือนแบบว่าบางทีแบบเราคิดถึงพ่อมากๆบางทีก็แบบเขาเรียกหนูอาจจะใช้คำพูดไม่ถูกนะ
ค่ะ
ก็มีค่ะบางที เหมือนแบบสมมุติเรากำลังจะทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณพ่อมาเข้าฝันเขาก็จะมาพูดเหมือนในเรื่องที่เรากำลังจะทำอยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะท่านก็คงเห็นแล้วก็ดูอยู่คุ้มครองดูแลพวกเราอะไรเงี้ย
อืม คือหมายถึงว่าแบบในคณะอะไรเงี้ยพอโซเชียลเข้ามาก็แบบคนคุยกันคนในคณะก็คุยกันผ่านโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยพี่เอ็น
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้คือเราแบบรู้สึกไงบ้าง
คือยังไงนะคะแบบ
คือสุดท้ายแล้วคนในคณะก็คุยกันผ่านโซเชียลอ่ะพี่เคนเออมันทำให้แบบ
อ๋อ
อืม
การในคณะคุยกันน้อยลงหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าแบบพอบางทีทุกคนพอมาถึงก็ต่างคนต่างแต่งตัวแล้วก็แบบมีไลฟ์อะไรส่วนตัวก็เลยอาจจะแบบมีการได้คุยกันน้อยลงอะไรแบบนี้ค่ะแต่เราก็จะมีไลน์กลุ่มนะก็แบบมีแบบประชุม <chuckles> ในไลน์กลุ่มส่วนใหญ่ก็คือส่งไลน์กลุ่ม
ใช่ แต่การทำงานทุกคนก็ต้องคุยกันในการทำงานทุกๆวันทุกเรื่องอยู่แล้วแต่
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่า
ส่วนตัวคือต่างคนต่างมีเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วบางครั้ง
ใช่
ก็คือไม่ได้ส่งผลกระทบอะไร
นะครับ
ไม่ส่ง
ให้กับเราตอน
ใช่
ผลกระทบค่ะมีอะไรเราก็สามารถตักเตือนกันได้เหมือนเดิมค่ะเรื่องงานก็คุยกันได้เหมือนเดิม
นี้เนาะ ค่ะ
สุดท้ายนะคะ
โอเค
สุดท้ายนะคะ คาดหวังกับน้องๆกับที่อยู่ในท้องต่อไปยังไงกับคณะค่ะ
คือก็ อยาก คือจริงๆแล้วไม่ได้บังคับ
คือไม่ได้บังคับให้ลูกต้องเป็นลิเกแต่ถ้าเกิดว่าเขาสนใจเขามีความว่าเอออยากเจริญรอยตามพ่อแม่หรือนะหรืออาอะไรเงี้ยก็เราก็ดันเต็มที่
ค่ะเราก็ยินดีสนับสนุนค่ะ
จะดังไม่ดังดีไม่ดีอยู่ที่อนาคตของเขาและก็แฟนคลับทุกคนแล้ว
ใช่ค่ะแต่เชื่อว่าคือสายเลือดลิเกเนอะเกิดมาก็ต้องแบบว่าอยากเป็นลิเก <chuckles> ค่ะก็
แล้วเป็นอะไรไม่โดนกล้องเลย <laughs> เป็นอะไรเนี่ยไม่
เป็นอะไรแสดงว่าไม่มีสาวๆอะสิฮะ
อ่า
ย่าอยู่นู่นน่ะ
เออยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็ว
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้ว